Beyond Investment Beyond Wealth เรื่องเล่าหุ้นเช้านี้ Estee Lauder ELUS บวก 5.2%พุ่งสูงสุดในรอบกว่า 1 เดือน หลัง CEO สเตฟาน เดอลาฟาเวรีให้สัญญาณเชิงบวกเรื่องการฟื้นตัวในตลาดสหรัฐ ในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ ดิสนีย์มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เข้าฉายมากมาย อาทิ Zootopia 2 และ Avatar 3 โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมา Zootopia 2 ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก ในด้านของ valuation มีความน่าสนใจ ปัจจุบันราคาหุ้นมีการซื้อขายที่ PE 16.2 เท่า แนะนำเก็งกำไร Disney 19 ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE MARKET Insight by Asia Plus วันที่ 3 ธันวาคม 2568 โดยนักวิเคราะห์ คุณภราดรเตียรณปราโมท คุณภวัฒน์พัทราพงศ์ คุณสิริลักษณ์พันวงศ์ และคุณธนกฤษสัจจะมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ฟรัง CHF พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ